แกล้งโง่เพื่อดูเป็นคนฉลาด ศิลปะแห่งการอ่านเกมและควบคุมสถานการณ์ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความซับซ้อนของความสัมพันธ์การเป็นคนฉลาดไม่จำเป็นต้องแสดงออกตลอดเวลาบางครั้งการแกล้งโง่ก็เป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้ได้เปรียบในการสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น ทำไมคนฉลาดถึงเลือกแกล้งโง่ 1. อ่านเกมและดูเชิงผู้อื่น การทำเป็นไม่รู้เรื่องช่วยให้เราสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้างได้ดีขึ้น คนที่คิดว่าคุณไม่รู้มักจะเผยไตหรือเปิดเผยความคิดที่แท้จริงออกมา 2. ลดแรงต้านและความอิจฉาคนที่ฉลาดและมั่นใจมากเกินไปอาจถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อผู้อื่น การแกล้งโง่ช่วยลดแรงกดดัน และทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจที่จะพูดคุย หรือร่วมงานด้วย 3. สร้างความไว้ใจและเสริมสัมพันธ์ คนทั่วไปมักชอบคนที่ดูเข้าถึงง่าย และไม่พยายามทำตัวเหนือกว่าการทำเป็นไม่รู้บางเรื่องสามารถช่วยให้สร้างมิตรภาพได้ง่ายขึ้น 4. ทำให้ผู้อื่นประเมินต่ำกว่าความเป็นจริง การที่คนอื่นคิดว่าเราไม่มีความสามารถเท่าที่เรามีจริง อาจเป็นประโยชน์ในบางสถานการณ์เพราะจะช่วยให้เรามีโอกาสเซอร์ไพรส์และใช้จังหวะที่เหมาะสมในการแสดงศักยภาพ 3. สร้างความไว้ใจและเสริมสัมพันธ์ คนทั่วไปมักชอบคนที่ดูเข้าถึงง่าย และไม่พยายามทำตัวเหนือกว่าการทำเป็นไม่รู้บางเรื่องสามารถช่วยให้สร้างมิตรภาพได้ง่ายขึ้น 4. ทำให้ผู้อื่นประเมินต่ำกว่าความเป็นจริง การที่คนอื่นคิดว่าเราไม่มีความสามารถเท่าที่เรามีจริง อาจเป็นประโยชน์ ในบางสถานการณ์เพราะจะช่วยให้เรามีโอกาสเซอร์ไพรส์และใช้จังหวะที่เหมาะสมในการแสดงศักยภาพ เทคนิคการแกล้งโง่อย่างมีชั้นเชิง 1. ฟังให้มากกว่าพูดการตั้งคำถามและฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยไม่รีบเสนอความคิดของตนเองช่วยให้เราได้ข้อมูลสำคัญและทำความเข้าใจสถานการณ์ก่อนตัดสินใจ 2. ใช้ภาษากายให้เป็นประโยชน์แสดงสีหน้าสงสัยเล็กน้อย หรือพยักหน้าเป็นเชิงรับฟังเพื่อให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเรากำลังเรียนรู้จากพวกเขา 3. ตั้งคำถามปลายเปิดการถามคำถามง่ายๆแต่แฝงด้วยความลึกซึ้งจะทำให้ผู้อื่นแสดงความเห็นออกมาโดยไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังวิเคราะห์ข้อมูลอยู่ 4. รู้ว่าเมื่อไหร่ควรฉลาดการแกล้งโง่ไม่ใช่การทำตัวให้ดูด้อยตลอดเวลาแต่เป็นการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเปิดเผยความสามารถเพื่อสร้างความประทับใจ สรุป การแกล้งโง่ไม่ได้หมายความว่าเราโง่แต่เป็นศิลปะแห่งการควบคุมสถานการณ์และสร้างความได้เปรียบบางครั้งการที่เราถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อสังเกตและให้คนอื่นรู้สึกสบายใจอาจช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์และบริหารความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราก็สามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นหากคุณต้องการเป็นคนฉลาดที่แท้จริง จงเรียนรู้ว่าเมื่อไหร่ควรฉลาดและเมื่อไหร่ควรแกล้งโง่แล้ว คุณจะพบว่าการควบคุมสถานการณ์เป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นกว่าที่คิด ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะนำข้อคิดและความรู้ดีๆ มาฝากเรื่อยๆ